ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆ อีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @kk444 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ @kk444 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @kk444 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับทีเด็ดในกลุ่มมาโก้ VIP นะครับ เมื่อวานก็เข้ากันไปเต็มๆนะครับคาชิมะแอนเลอร์เอาชนะอัลบิเรกนากาตะไป 2-0 ก็บวกกันไป ส่วนสเต็ปนะครับเมื่อคืนก็เสียนะครับ เข้า 2 เสีย 2 ก็เสียไป เดี๋ยวนี้เอาใหม่ฮะ จัดให้เด็ดๆ 4 คู่ทำกำไร ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเมื่อวานนะครับก็เข้าเต็มๆไป 2 โดนโต๊ะรับประทานไป 2 นะครับทำให้ตอนนี้ 5 วันย้อนหลัง เราก็ยังบวกอยู่นะครับที่ 15,000 เดี๋ยวนี้จัดให้อีก 4 คู่เอาไปบวกเพิ่มกันหน่อยครับ ก็ในกลุ่มโคตร VIP โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก 90% นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ KK444 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับจะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลรอบคัดเลือกยูโร 2024 นะฮะในกลุ่ม B คู่แรกฝรั่งเศสจะพบกับกรีซนะฮะฝรั่งเศสกรีซเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นฝรั่งเศสนะครับเอาชนะกรีซมา 1-0 สำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดฝรั่งเศสยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 4 เสมอ 1 ส่วนกรีกชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 สำหรับความพร้อมนะครับวันนี้ฝรั่งเศสก็จัดทัพนักเตะมาอย่างเต็มระบบนะครับคิลินิมบักเบ้โอลิเวียชิรูโกมอง อองตวนกริสมัน โกนาตาโฟฟาน่ามากันครบนะครับวันนี้คาดว่าจะลงสนามในระบบ 4-3-3 ส่วนกรีซวันนี้นะฮะก็คาดว่าจะจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 เช่นกัน นะครับ ก็ดูแล้ววันนี้ก็ full team กันทั้งคู่นะครับสำหรับราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝรั่งเศสต่อลูกครึ่งควบ2นะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าฟอร์มนะครับของฝรั่งเศสเนี่ยตอนนี้คือ top form นะครับผู้เล่นเต็มทีมเหนือกว่ากรีกหลายขุมนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านอีก1ลูกมีแน่นอนนะครับลุ้นเม็ด2เม็ด3ตามมาแน่ๆวันนี้มาโก้ขอฟันธงฝรั่งเศสยิงกระจายฟันธงครับ และคู่ต่อมานะครับในกลุ่ม C อังกฤษจะพบกับมาซิโดเนีย คู่นี้เคยเจอกัน ครั้งล่าสุดนะครับก็ เสมอกันไป 0-0 นะครับในฟุตบอลรอบคัดเลือกยูโรปี 2008 สำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ อังกฤษชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนมาซิโดเนียชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 สำหรับความพร้อมนะครับวันนี้อังกฤษจะจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 3 ประสานในแนวรุกก็จะมี ฟิลโฟเดน แฮร์รี่เคน มาคาเดตฟอร์ดนะครับ3ประสานคอยล่าตาข่ายส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ full team นะครับขายวอลเกอร์ จอห์นสโตน แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอนะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนมากันเต็มทีมครับวันนี้ส่วนมาซิโดเนียวันนี้ก็คาดว่าจะวางหมากมาในระบบ 4-3-3 ก็จะใช้ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนาม สำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่อังกฤษต่อ2ลูก สำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่ากลุ่มกำลังนักเตะเนี่ยก็คนละเรื่องนะครับอังกฤษดูดีกว่าเยอะได้เล่นในบ้าน2เม็ดเนี่ยคิดว่าน่าจะทำได้นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งถล่มมอต้ามา 4-0 วันนี้2ลูกน่าจะไม่มีปัญหามาโก้ขออยู่เจ้าบ้านอังกฤษวันนี้รอลุ้นเม็ด3น่าจะโอเคกว่าวันนี้ขอฟันธงไปที่อังกฤษครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นคัดเลือกยูโร 2024 ในกลุ่ม D ตุรกีจะพบกับเวลส์คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นตุรกีพ่ายกับเวลไป 2-0 นะครับในฟุตบอลยูโรปี 2020 สำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับตุรกีชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนเวลชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 สำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่ตุรกีต่อเสมอควบครึ่งลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าฟอร์มนะครับตุรกีดูดีกว่านัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะลัตเวียมา 3-2 ส่วนเวลนัดล่าสุดก็แพ้อาร์เมเนียมา 2-4 วันนี้คิดว่าเวลน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับดูแล้วเนี่ยตุรกีค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเซตด้วยในบ้านวันนี้ต่อมาเสมอควบครึ่งลูกคิดว่า1เม็ดมีแน่นอนวันนี้ดูแล้วตุรกีส่งบอลดูดีกว่ามาโก้ขอฟันธงตุรกีวันนี้เฮได้เลย สำหรับคู่สุดท้ายของมาโก้วันนี้นะครับก็จะเป็นเบลารุสจะพบกับโคโซโวสำหรับคู่นี้นะครับก็ไม่เคยพบกันมาก่อนวันนี้เป็นนัดแรกนะครับที่จะได้เจอกันสำหรับฟอร์ม5นัดหลังสุดเบลารุสชนะ1แพ้4ส่วนโคโซโวเสมอรวดทั้ง5นัดนะครับสำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่โคโซโวต่อครึ่งควบลูกสำหรับวันนี้มาโก้ก็มองว่าถ้าเทียบฟอร์มแล้ว ก็เป็นโคโซโวนะครับดูดีกว่าเบลารุสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแพ้วันนี้คิดว่าโคโซโวน่าจะสู้กันได้นะครับ1เม็ดออกได้ทั้ง2ฝั่งนะครับแต่วันนี้มาโก้ขอลุ้นโคโซโวดูดีมีทรงวันนี้คิดว่าน่าจะกำไรเบียดชนะสัก1ลูกมาโก้ฟันธงครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด VIP จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @kkccc ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ